โอ้ตะเกียงเขาจะแบบออกแนวๆอย่างนี้ไป
แนวทหารครับ
แนวทหารเลยใช่ไหมอ๋อใช่ในตลาดถ้าเป็นเฉพาะอย่างนี้เป็นทางเฉพาะอย่างเงี้ยพี่ถือว่าหายากกว่าปกติไหมครับพี่
ใช่ครับ
ก่อนที่จะเข้าไปซื้อจะได้มาศึกษาก่อนแล้วค่อยเข้าไป
ให้รู้กันก่อนนะไม่ได้แบบเล่นมั่วๆมันก็ไม่
ใช่ครับ
จะได้
สนุกไม่สนุก
เจ็บแล้วจบ จบเลยค่ะ 200A
ยอมเลยนะ
ใช่ยอม
ใช่ครับ
อ๋อ
เจ็บแล้วจบเลย
ไม่ต้องไปลงทะเบียนหน่วยกิตเยอะ
ใช่ครับ
ใช่ถูกเพราะว่าเจ็บมาแล้ว
อืม
200A อยู่
<laughs> ใช่
กลับมาพบกับ Rare Camping กันอีกครั้งนะครับวันนี้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยครับเป็น นะฮะเป็นท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็พากันมาดูต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับงาน FC Coleman Thailand meeting 2023 ครั้งที่ 1 นะครับครั้งนี้จัดกันที่สวนไควะ ที่จังหวัดนครนายกนะครับแล้วก็เรื่องราวต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วแสงตะเกียงโหสวยงามมากแล้วก็ตะเกียงแต่ละรุ่นแต่ละ ผมว่าคุณค่ามันอยู่แต่ละท่านแต่ละคนนะครับในการสะสมแต่ละท่านก็ประทับใจในรุ่นที่แตกต่างกันแล้วก็ฟังก์ชันของตะเกียงที่เอามาใช้งานตลอดจนอายุอานามของตะเกียงที่โอ้โหแต่ละดวงนี่แบบ เห็นแล้วแบบว่าว้าวุ่นเลยครับอยากได้ครอบครองเหลือเกินก็เป็นเรื่องที่นำมาถ่ายทอดซึ่งกันและกันและครั้งนี้เป็นการรวมตัวกันก่อนอื่นไปดูบรรยากาศของสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบคุณนะครับร่วมเดินทางกันมาสำหรับใครที่อยากดื่มกาแฟในแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณโรงกาแฟคั่วละมุนนะครับมีทั้งกาแฟคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อน นะครับแล้วก็จะเป็นกาแฟซองเป็นซอง drip ซอง black drip ก็มีนะครับแล้วก็ เข้าไปดูได้ในเพจโรงกาแฟคั่วละมุนนะครับได้กาแฟมาแล้วก็อย่าลืมนะครับไม่พลาดท่าไม่พลาดทีที่จะหาเครื่องทำกาแฟดีๆวันนี้แนะนำกันครับ Staresso นะครับ Staresso Thailand กับเครื่องบดกาแฟเครื่องทำกาแฟเอสเปรสโซ่ตัวนี้วางและเท่หล่อเลยครับแล้วก็ทำงานง่ายมากครับเอากาแฟที่เรา blend มาแล้วนะครับก็ใส่ในตัวเครื่องแล้วก็น้ำร้อนที่เตรียมไว้ใส่เข้าไปแล้วก็ปั๊มปั๊มปั๊มเราก็จะได้เอสเปรสโซ่ช็อต อย่างดีแบบกาแฟสดแบบเข้ากับบรรยากาศแคมปิ้งกันไปนะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยครับเข้าไปดูได้นะครับ Staresso Thailand นะครับอ่ะช่วงนี้ไปดูกันต่อครับว่า FC Coleman Thailand Meeting ครั้งที่ 1 2023 เนี่ยมีอะไรน่าสนใจอีกบ้างไปดูกันครับ
วันนี้อยู่100กว่าท่านครับ
วันนี้นะแต่ว่าปกตินะครับถ้าเพราะว่าในเพจในอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มีสมาชิกอยู่เท่าไหร่ครับ
อยู่4,000กว่าคนครับ
4,000 กว่าคนส่วนใหญ่กลุ่มนี้คือกลุ่มที่รักชอบ
1,700ครับ ในตะเกียง
ตะเกียงโคแมน
โคแมนระดับเริ่มต้นไปถึงกลางๆครับ
เริ่มต้นกลางๆนะอ๋อ
ใช่ครับ
มันจะมีระดับสูงกว่านี้ใช่ไหม
มีครับปีลึกครับลงไปครับ
ปีลึกนะอ๋อปีลึกเขาจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งหรือยังไงครับหรือว่าเป็นอีก advance นึง
ครับผม ใช่ครับเป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับ ใช่ครับ
อีกรุ่นหนึ่ง
ของเราจะเป็นแค่เริ่มต้
ครับผม
นมาจาก พวก2ไป8อะไรพวกนี้มาถึง
อื
200A ครับ
มครับวันนี้เต็นท์ก็จะค้ากันไปแล้วแต่เป็นไลฟ์สไตล์ไปแต่ว่าถ้าพูดถึงหน้าบ้านเกือบทุกบ้านต้องมีตะเกียง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเป็นโคแมน
เป็นอุปกรณ์สำคัญนะ <chuckles>
คนหนึ่งผมว่าไม่ต่ำกว่า2กับ3
ใช่ครับพี่
โดยเฉลี่ยสักเท่าไหร่คนละเท่าไหร่ได้ครับ
อย่างน้อยๆ 4ดวงครับ
กี่ดวงได้ 4ดวง
4ดวง
รุ่นไหนที่แบบน่าจะเป็น standard ที่สุดต้องมี
ตัว 200A ครับ
2 2A 200นะ
พวกเชอร์รี่เบอร์กันดี้อะไรพวกนี้ครับ
ครับผม อ๋อ ก็ต้องมี
ยอดฮิตเลย
ยอดฮิตนะครับออกมากี่รุ่นอะไรพี่เป็นขา
ก็จะมี option ที่จะมีตัวนี้จะเป็นตัววงกลม แล้วก็จะมีครึ่งวงกลม
ครับผม ครึ่งวงกลมเฮ้ย
ครึ่งวงกลมตัวนี้จะเป็นครึ่งวงกลม
ครับผมครับ
แล้วก็จะมีรุ่นที่แขวนแสงจันทร์
ครับผม อ๋อ
รุ่นนั้นจะเป็นแสงจันทร์ แสงจันทร์จะใหญ่กว่า
ครับอันนี้คือรับน้ำหนักได้
ได้เยอะฮะ
ใช่แล้วก็หนักด้วย
ไม่หนักฮะน้ำหนัก
<laughs> ไม่หนักพี่
พอประมาณครับ
ที่เสาก็ประมาณอันนี้โล2 โลอันนี้ประมาณ
อ๋อเหรอพี่อ๋อ
9 ขีด
พอกางเต็นท์มาก่อนแล้วก็เริ่ม
<laughs>
มันต้องมีละ
มันต้องมี
ตะเกียงเราต้องใช้ละ
คนแคมป์ก็ต้องมีตะเกียงครับพี่
ใช่ครับพอเริ่มศึกษา
อืม
ครับผม
ก็เริ่มเก็บมาเรื่อยๆครับ
เก็บมาเรื่อยณตอนนี้กี่ตัวพี่
14ครับ
14
นะ
โอ้นี่มันถ้าเหมือนเราเดินพิพิธภัณฑ์
ใช่ครับ เสีย ใช่ครับ
ยังไงนะพี่ต้นแบบอารมณ์ไหนอารมณ์ไหนเดินดู
แล้วก็โอ้โฮเห็นแล้ว
เห็นไหมดูดิ
เกิดกิเลสทันทีครับ
แต่ละตัวแต่ละตัวคืออันนี้คือถ้ามองบนภาพถ่าย
<chuckles>
มันคือความสวยความอิ่มความ
ครับ ใช่ครับมันเป็นเสน่ห์
นะพี่ต้นช่วย อธิบายหน่อยแบบ
มันเป็นเสน่ห์ของมันครับ
เนอะดูดิ
รูปทรงเหมือนกันต่างปีต่างสีต่างแบบ
รูปทรงเหมือนกัน นะครับพี่โอ้โหอันนี้ครบเลยไหมพี่เกครบเลยไหมสี
ใช่ ให้เราได้เลือก ใช่ครับ ครบครับ
นะโอ้โหฟ้าแดงดำ
สวยๆโป๊ะถูกโป๊ะแพงมีทุกอย่างครับ
นะพี่ เนาะโอ้นะพวกนี้
มันเป็นของที่น่าสะสมครับ
ครับผมนะก็เป็นของน่าสะสมก็แล้วก็ข้อดีคือเอามาใช้ให้ได้จริง
ใช่ครับ ใช่ครับใช้ได้จริงด้วย
ใช้พยายามใช้มันอยู่กับเราอะแหละ
ใช่ครับ
นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีกันไป ก็เดินบรรยากาศกันต่อนะพี่นะ
ครับ ครับ
มืดค่ำกันแล้วก็สวนไข่หวะ
ใช่ครับ
นะพี่ทำไมเลือกเป็นที่นี่ครับพี่ต่อย
ก็บรรยากาศ
บรรยากาศแต่ว่าเคยมา
ร่มรื่นอยู่ ใช่ครับ เคยมาอยู่
แล้วก็น้ำท่าอุดมสมบูรณ์
ติดน้ำ
ครับผม
ครับ
ครับผม
แล้วก็ วันนี้ก็มีหลายพี่หลายท่านมาครับ
ได้แนะนำเลยพี่แนะนำเลยครับ
แนะนำก็คือมีอันนี้ของพี่โจโจ้ครับ
พี่โจโจสวัสดีครับ
จะเป็นสาย US หน่อย
อันนี้เป็นสาย
ครับ
ครับผม US โอเคอ๋อตะเกียงเขาจะแบบออกแนวอย่างนี้ไป
แนวทหารครับ
แนวทหารเลยใช่ไหมพี่อ๋อ
ใช่ครับ
ใช่ ทำไมรักชอบแบบแนวนี้ล่ะครับพี่ได้ข่าวว่าชอบจากอะไรนะพี่
ดู ดูหนังแฮมเบอร์เกอร์ฮิล
ดูหนังไงพี่ ใช่ใช่
ใช่ใช่ยุคสมัยก่อน 90อะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
คาร์ทูน ก็เลยชอบเลย
อ๋ออ๋อนึกว่าอ๋อชอบเลย
ใช่ใช่
แล้วก็พอมีโอกาสก็
เก็บมา
ถือว่าเป็นของสะสมที่
ใช่ใช่ครับ
ในตลาดถ้าเป็นเฉพาะอย่างนี้เป็นทางเฉพาะอย่างเงี้ยพี่ถือว่าหายากกว่าปกติไหมครับพี่
ครับ ก็เป็นกลุ่มเฉพาะของเขาใช่ใช่ครับ
เป็นกลุ่มเฉพาะใช่ไหมครับ
ครับ
บ้านเราถ้าเป็นกลุ่มแบบแนวตะเกียงที่มันยากอยู่แล้วนะพี่ตะเกียงเก่าแล้วมาลงมาลึกอย่างนี้อีกอะยากกว่าไหมพี่
ครับ ก็มันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าก็แบบว่าเราชอบสไตล์ไหน
ส่วนหนึ่ง สไตล์เป็นไลฟ์สไตล์ที่บอกนะ
อ่าใช่แล้วสไตล์ที่เราชอบอย่างลุยๆหน่อยก็
ใช่ ใช่
ตัวนี้หรืออีกแบบหนึ่งเลยแต่ตัวนี้ก็จะขู่ดังหน่อยเสียงเลยเพราะว่า
ครับผม อ๋อมันก็จะมี character ของมันอยู่
มันก็จะมีกลิ่นเสน่ห์ของ World War อะไรพวก wartime อะไรเนี้ยครับ
โอ้ อย่างนั้นเลยเหรอพี่โอ้เหรอโอ้ยเมื่อก่อนผมถ่ายรูป
ใช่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 
FM2
อ่าครับ
ถ้าไปสงครามเราก็ต้อง FM2T
อ่าใช่
เป็นไทเทเนียมเสียงกดชัตเตอร์พุทอะไรเงี้ยตอนสมัยเราเรียนถ่ายรูปตอนเรียนมหาลัย
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น ใช่ใช่ อย่างโฟร์แมนพวกเขาก็ใช้ในพวกสงคราม
ครับผม อ๋อนะก็ถือเป็นสีสันผมว่าเปิดโลกสำหรับผมผมก็มองอ่ะก็เลย
ยุคผลิตมาโดยช่วงนั้น ครับ อ่าใช่ ใช่ใช่ ใช่ก็อ c เซสซอรี่อย่างอื่นก็เลยเพิ่มเติมด้วย <laughs> ครับ
ครับผม จ้าพี่ ดีดีดีวันนี้ครั้งที่หนึ่งมีโอกาสได้มาเป็นไงพี่รวมรวม
ครั้งแรก ดีใจ
รวมกันยังไงพี่
โอ้ดีใจเจอคนคอเดียวกันครับใช่ใช่
ดีใจนะ คอเดียวกันนะชอบเหมือนกันนะ
นี่มีช่างใหญ่
ช่างใหญ่นะมีช่างมีอะไรใช่
ช่างใหญ่คอยซ่อมตะเกียงให้ด้วยครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่าใช่
ซึ่งอยู่ในกลุ่มไอ้นี่มีกลุ่มอะไรเฉพาะไหมครับพี่
ก็เป็นกลุ่มเพจโฟร์แมนเออใช่
เป็นโคแมนของเราก็โคแมนได้เหมือนกันนะพี่ต้นนะเข้าไป
ครับ
เหมือนกันเหมือนกันครับ
ก็ สนใจโคแมนแล้วก็ลึกลงไปสายทหารนะพี่นะ
ใช่ครับ
มิลิเตอรี่
ไม่
อ่า
ตามแนวของเราที่เราชอบอะครับ
ก็มาได้ เนาะพี่เนาะ
ครับแล้วตามแนวเราชอบ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็น
สไตล์ไหน
โอ้มันก็แหลกย่อยไปอีกนะ
ใช่
ครับ
โอเคได้วันนี้ขอบคุณมาก
ได้ครับ
ขอบคุณมาก
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ร้านอาหารพรณีสุขุมวิท 23
ก็เป็นไร้สายมากเลยนะพี่ลึกๆมากอ่ะมันดีฟลงไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ มีหลายแนวมาก
เนาะนะโอเคอ่ะ
อันนี้เป็นของพี่เล็ก
เอาพี่เล็ก
ครับ สายตะเกียงช่าง
พี่เล็กนี่คุ้นๆนะเหมือนเราเคยเจอกันสวัสดีครับพี่เล็ก
ครับพี่
อ๋อ มาเดี๋ยว
ถ่ายได้หน่อยนะครับพี่
พี่เล็กขออนุญาตนะ
ครับ
พี่เล็กนี่โหนี่กำลังแกะเลย
กำลังจะจุดครับ
ใช่ไหมพี่อ๋อกำลังจะจุดนะพี่โอเคพี่เล็กของพี่เล็กนี่แบบ โอ้โห
ตัวนี้เป็น
ครับพี่
thermos ครับ
อ๋อเทอร์มอสใช่พี่ขออนุญาต
ตัวนู้นเป็นพวกคนที่มาร่วมงานได้มาดูเรื่องของระบบของ thermos ว่า thermos มีรุ่นอะไรบ้างเป็น thermos มี
ครับพี่
JC Huggins
ครับพี่
มี thermos Holiday อะไรเงี้ยครับแล้วก็
ครับพี่อ๋อ
มีตะเกียงที่แบบว่าทำในห้างสรรพสินค้าในอเมริกาในยุคนั้น
ครับพี่
แล้วก็เป็นของตะเกียงญี่ปุ่นพวกดูแลแคมป์อะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้แบบผู้ร่วมงานได้มาดูแล้วก็มาเรียนรู้เผื่ออยาก
ครับผม ครับ
จะได้เข้ามาเล่นแล้วก่อนที่จะเข้าไปซื้อจะได้มาศึกษาก่อนแล้วค่อยเข้าไป
ให้รู้กันก่อนนะไม่ได้แบบเล่นมั่วๆมันก็ไม่
ใช่ครับ
จะได
สนุกไม่สนุก
้
ใช่ครับ
ดูว่าชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยตะเกียงแบบนี้มันมีหลายรุ่นมีของแต่ละตัว
ครับพี่ใช่ใช่ แล้วทำไม ชีวิตพี่ต้องมาชอบไอ้เรื่องตะเกียงอ่ะพี่
ผมนะครับผมว่ามัน
มีปมอะไรไหมเนี่ยสารภาพมัน
ไม่มีครับไม่มีครับว่าตอนแรกก็แบบว่า มาจากมาแคมป์เนี่ยครับแล้วก็เห็นตะเกียงแล้วก็ชอบแล้วก็แบบ
ครับผม ครับผมอ่าฮะ
แล้วก็เลยแบบลองมาใช้งานแล้วก็ลองศึกษาแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ฝึกซ่อมตัวเอง
ครับผม ครับผมโอ
ซ่อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็แบบก็เลยชอบครับ
้ อันนี้บ้านไหม้บ้านพังไปกี่รอบแล้วพี่
หลายรอบเหมือนกันครับก็ได้
<laughs> นี่เอาจริงเหรอพี่ผมก็ถามอำเล่นไปด้วยนะมีเพจมีอะไรไหมพี่
มีครับชื่อเพจตะเกียงแคมป์ครับ
ตะเกียงแคมป์เลยนะพี่นะภาษาไทยเลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อตะเกียงแคมป์นะก็มีอะไรก็เข้าไป
ได้
ปรึกษาเข้าไปหาความรู้กันได้เนาะพี่เนาะโอ
ได้ครับเข้าไปนั่งศึก้ษาหาความรู้ก่อนที่จะหรือใครอยากเป็นช่างก็เข้าไปศึกษาหาความรู้ได้ครับยินดีแนะนำครับใช่ครับยินดีแนะนำ
โอ้โหไม่ห่วงด้วยไม่ห่วงด้วยนะได้ได้ได้ก็
วิธีการซ่อมตะเกียงการดูแลตะเกียงเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะนะนะ นะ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 โอเคขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับพี่ครับระวังบ้านไว้หน่อยนะพี่ <laughs> ระดับอาจารย์
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ ครับผม
ครับ
แล้วนะพี่ต้นนะ
ระดับอาจารย์แล้วครับ
แกระดับอาจารย์แล้วได้ได้ได้ก็เป็นในวงการเรารู้จักกันในนามของ
ของพี่เล็กครับ
พี่เล็กนะพี่เล็ก ตะเกียง
เล็ก
แคมป์เนี่ยพี่
ใช่ครับ
นะโอเคก็เดินเดินกันผมว่าบรรยากาศเริ่ม cool ๆนะพี่นิ่งบนโอ้โหอย่างนี้แบบถือแบบ
ใช่ อันนี้ของพี่เปาครับกรรมกรเต็นท์
อ๋อนี่เหรอพี่อ๋อพี่เปาอ๋อ
นี่ครับเนี่ยพี่เปาเลยกรรมกรเต็นท์
พี่เปาพี่เปาไม่อยู่ก็ถือว่าของเป็นของเรา
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> พี่เปาไม่อยู่ก็ถือว่าก็ถือกรรมการเต็นท์นะพี่นะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อวันนี้ก็มาโชว์หลากหลายมาก
พี่เขาทำโป๊ะขายทำ
ครับอ๋อมี
หมวกขายหลายอย่างครับ
แกทำโป๊มีหมวกก็ ใช่ใช่
อันดับต้นๆของวงการ
นะพี่นะพี่เปานะโอ้ยช่ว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 ยก็เป็นเปิดโลกทัศน์กันครับเปิดนะเนาะให้ดูให้เห็นกันแบบอะไรเงี้ยก็พี่เปาอ่ะเดี๋ยวมีโอกาสมาคุยพี่เปาวันนี้ไม่รู้ไปไหน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
นะเดี๋ยวจะขโมยซะก่อนเดี๋ยว
ครับ
<laughs> มีไม่ต้องได้ ก็ เกินเป้าแล้วก็ถือว่าถ้าใครมือใหม่มาชมงานอย่างนี้ก็ถือว่าไม่เขาเรียกอะไรพี่ไม่เสียดายตังค์เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขามันกว่าจะรวมกันได้นะพี่เนาะ
ใช่
ได้
ใช่ครับ
แนะนำหน่อยครับพี่ต้นถ้าแบบมือใหม่อยากจะเข้าวงการมีตะเกียงเป็นของตัวเองมีตะเกียงแคมป์เป็นของตัวเอง
เรา ก็เข้ามาศึกษาในกลุ่มก่อนก็ได้ครับ
เริ่มที่ยังไงพี่ ครับผม
ถามพี่ๆในกลุ่มพี่แอดมินอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับผม
คอยให้ความแนะนำอยู่ตลอด
ครับผม
อยากสนใจตัวไหน
ครับผม
อยากเริ่มยังไงอะไรพวกเนี้ยครับปรึกษาได้เลยครับ
ครับผม ได้ได้
ติดปัญหาตรงไหนก็สอบถามกันมาได้เลย
ได้ได้ได้แล้วก็อาจารย์
เราเหมือนพี่น้องกันอยู่แล้วครับ
หลายๆท่านนะพี่ก็ให้ความรู้ให้
ใช่ครับใช่ครับ
ข้อมูลกันนะพี่เนาะ ได้ได้ได้แล้วก็ส่วนเรื่องค่าเนื้อค่าตัวก็ถือว่าแรงอยู่
ใช่
ประมาณหนึ่งถ้าพูดถึงกับของใช้ที่มันเป็นเกี่ยวแคมป์
ประมาณหนึ่งครับ ใช่ครับ
แต่ว่าก็มีความสำคัญถ้าพูดถึงนะเต็นท์มาอันดับหนึ่งนะพี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าไปแคมป์สองก็น่าจะเป็นเรื่องของตะเกียง
ใช่ครับ
แสงสว่างกันไปนะฮะใช่ใช่ใช่ก็เป็นเรื่องในนั้นอ่ะย้ำกันอีกทีนะครับสนใจก็เข้าไปดู FC Coleman Thailand
โฮแมนไทยแลนด์ครับผม
นะครับพี่ตอนนี้ 4,000 กว่าคนมั้งพี่นะ
4,700 คนครับ
4,700 โอ้โห เป๊ะมาก <laughs> อนาคตมีกิจกรรมอะไรเคยคิดเคยวางไว้บ้างพี่ว่าปีข้างหน้าหรืออะไรเงี้ยจะ
<chuckles> ครับ ข้างหน้า
อะไรไงบ้าง
ก็เดี๋ยวรอสรุปดูจากรอบนี้ก่อนนะครับ
รอบนี้ก่อนนะพี่ใช่
ว่า ผลตอบรับมาต้องการไปแนวไหนยังไง
อ๋อ ครับผม
เราก็จะไปปรับปรุงแล้วก็ จัดให้มัน
ให้มันสมบูรณ์ให้มันสนุกกว่าเดิมมากขึ้นใช่ใช่ใช่นะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็ถือว่าครั้งแรกก็เซอร์ไพรส์เลยนะพี่นะ
สนุกกว่าเดิม ใช่ครับ ครับ
โอ้ไฟมาแล้ว
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ร้านอาหารพรณีสุขุมวิท 23
พี่โรจน์ครับ
พี่โรส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีนี่พี่โรสสวัสดีครับพี่โรสพี่โรสเชิญหน่อยเป็นไงพี่หูแบบหน้าบงหน้าบ้านน่าชมมากโอเคเราอยู่กับพี่โรสนะ
สวัสดีครับสัมภาษณ์เลยครับ
ค่
วันนี้แบบ
ครับ
ะ
หน้าบ้านน่าชมมากพี่เมื่อกี้ถ้าไม่มีใครอยู่นี่ผมจะยอมเป็นขโมย <laughs> ดีไหมพี่
นี่เห็นหลาย
เอ็นหลายคนก็จะคิดอย่างนี้ใช่ไหม
คืนนี้เนี่ยใช่ใช่ใช่คืนนี้ก็อาจจะอยู่ไม่ครบแล้วก็จะมีคำว่าขอบคุณค่ะอะไรประมาณเนี้ยติดป้ายไว้
<chuckles>
สารภาพลงชื่อเบอร์โทร
<laughs> สารภาพเลย
ใช่ครับ
แล้วกัน <laughs> โทษเต็มจะได้น้อยลง
ใช่ค่ะ
หลักๆถือว่าพี่โรจน์นี่ในวงการ
โอ้ขอบคุณมาก
ใช่ครับ
เป็น
เลยค่ะ
ขาย
ไงพี่เป็นไงครับแบบ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
เราความสนใจอะไรแค่ไหนแล้ววันนี้เลยเถิดมาเยอะไหม
ตอนแรก เลยเธอเยอะมาก
แล้ววันแรกเป็นไงพี่เริ่มตะเกียงที่เราชอบเป็นไง
วันแรกเหรอ ตะเกียงที่เราชอบตอนแรกเลยนะคะเราอ่ะไม่ได้มีว่าแบบ ชอบอะไรอย่างนี้ไม่ชอบเลยแคมปิ้งแต่ว่า
ครับ ครับไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย
พอเราได้มาสัมผัส
<laughs> ดูเหมือนเกลียดเลยอ่ะพี่ดู
ใช่พอเราได้มาสัมผัสอุ้ยมันก็เลยแบบ
ครับพี่ครับ มัน เหรอ
ฟินมันฟินกับธรรมชาติใช่
โอเคแคมป์ก็เลยรับได้ธรรมชาตินอนเต็นท์มีเต็นท์ละอ่ะพอมาตะเกียงแล้วพี่เป็นไง
แล้วเรา ก็ต้อง มีตะเกียงตะเกียงก็เราจะเริ่มจากว่า286
ตะเกียง
285อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ก็ลองผิดลองถูกมา
ตอนนั้นใครป้ายยาเราพี่ใครแบบ
ใช้ป้ายยาก็จะเป็นกลุ่มๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แฟน
อ๋อ อ่า
ที่เขาเริ่ม
ครับเริ่มมา
มาใส่สมองเรา
ไปสมองหน่อย <laughs> น่าสงสารนะ
ใช่ <laughs> เริ่มมีการใส่สมอง
ยัดเยียดความอยาก
นิดๆหน่อยๆ
นะ
ใช่แล้วก็เริ่มกระเถิบมา
<chuckles>
กี่ปีมาแล้วพี่เลยเถิดมาถึงณวันนี้30 กว่าปี
ก็ ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวของโรซ่าเองก็อยู่ประมาณ4 ปี
4 ปีนะพี่
แต่ถ้าตัวเป็นตัวหลักๆเลยก็7-8 ปีได้
ตะเกียงโคแมนที่ในใจที่แบบว่า ตัวเนี้ย นางฟ้าของฉันตัวเนี้ยแบบ
โดน ก็จะเป็น
เทวดาของฉันตัวไหนพี่รุ่นไหน
ก็จะเป็นเซียเลยค่ะ
สีอะไร
เซียเซีย
เซียอ๋อไม่น่าถามเลยนะหน้าบ้านเธอแหละ
เซีย ใช่ จะเป็น ใช่
เสียทั้งนั้นครับ
เซียนะถือว่า
ใช่ค่ะก็จะเป็นหนึ่งในดวงใจเลยค่ะ
หนึ่งในดวงใจนะพี่
โดเรมอนโดเรมอน
มันคืออะไรพี่ที่เราทำให้เราหลงมันอ่ะพี่รถเล่าให้ฟังหน่อย
คือเราว่ามันมีเอกลักษณ์เป็นของเฉพาะของเขา
อ๋อเหรอพี่รถเข้าไปหน่อยพี่ผมอนุญาตให้เข้าใกล้นะพี่ผมอนุญาต
ใช่ เออ
<laughs> ของพี่เอง
ก็จะมีเอกลักษณ์
ดูดิ อีกลักษณ์นะ
ของเขาก็จะเป็นแบบ เนี่ยมันน่าทะนุถนอมมันสวยอ่ะมันจะ 200A
เซีย ครับพี่ อืม
ก็ มันก็
เป็นเอกลักษณ์ของมันเลย
นะ
นะ
ใช่มีเอกลักษณ์ของ
ครับ
มันมี
เขา
ครับ
character มันมากเลยใช่ใช่ดูดิมัน
ใช่ ค่ะ ก็คือถ้าสมมุติถ้าเป็นทรง 200A ธรรมดามันก็ยังธรรมดามันไม่ว้าวแต่อันเนี้ยมันก็เฮ้ยถังใหญ่นะ
ครับผม ธรรมดา
เออทำไมคอมันสวย
เฮ้ยตูดมันดีท้ายมันหนุนอะไรมันมี
ใช่
แล้วทำไม
ใช่
curve
ฝามันต้อง
ครับ
อัน
ดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นแบบนี้
อืม
นี่แรก
ใช่ ใช่ค่ะก็จะเป็นหมวกดำของเขาใช่เขาจะชอบแบบนี้
อืมอ๋อ คือเซียนี่ก็จะสังเกตคือหมวกดำก็คือ
โทนนี้ ใช่
ใช่
200A หมวกดำมาแหละ
ถูก ใช่
นะพี่โอ้โ
ใช่
แล้วก็
ห
มันตีตาเซีย
ใช่ครับ
คือคนอื่นก็จะเอ้ยโคแมนแต่อันนี้เซียอ่า
ครับผม เป็นไงล่ะเป็นไง
อืม
ต้องหาอะไรพิเศษกันอยู่เรื่อยคนเราฮะพี่ตอน
ใช่ครับ มันมีแตกออกไปตลอดครับ
แต่มาตลอดนะ
ใช่มันมีแตกกิ่งก้านไม่จบ
ครั้งนี้ครั้งที่หนึ่งเป็นไงพี่ในกลุ่ม FC Coleman Thailand น่ะประทับใจนะพี่เนาะเป็นครั้งแรก
โอ้โหประทับใจ น้ำตกไม่ได้เล่นเลยค่ะ
แล้วครับพี่
เล่นน้ำฝนอย่างเดียวเลย
นิดหน่อยนะ
แต่ happy ค่ะ
เอามาชมทำบ้างนะอยู่ในบ้านใช่ใช่ใช่
happy ใช่ค่ะให้มันโดนฝนบ้างใช่ผจญภัย
ปกติดูติดตามพี่โรสกับ ที่บ้านหรือว่า ชุดคอลเลกชันนี่ทางไหนได้บ้างพี่เฟซบุ๊กอะไร
ก็จะมี ในเพจได้ค่ะ TikTok ได้ใช่ในเพจโคแมนแบ่งปันความรู้มีทุก
ครับผม ได้ครับ ได้นะก็ FC Coleman นี่นะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ FC โคแมนได้เลยใช่
นะพี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความรู้นะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แนะนำเลยพี่ตามภาษาผมไม่เคยเข้าวงการไม่มีความรู้เรื่องตะเกียงรู้บ้างว่าให้แสงสว่าง
อืม
ค่ะ
แนะนำอะไรผมดีผมจะเริ่มยังไงเอาแบบป้ายยาให้ผมป้ายยาเบาๆนะ
ป้ายยา
ผมจะเริ่มยังไงพี่อ่ะผมตั้งใจฟัง
เบาๆคือเจ็บต้องเจ็บแล้วจบ จบเลยค่ะ 200A
ยอมเลยนะ
ใช่ยอม
ใช่ครับ
อ๋อ
เจ็บแล้วจบเลย
ไม่ต้องไปลงทะเบียนหน่วยกิตเยอะ
ใช่ครับ
ใช่ถูกเพราะว่าเจ็บมาแล้ว
<laughs>
อืม
200A อยู่
<laughs> ใช่ 200A อยู่เลย
รายละเอียดอะพี่
เป็น
สภาพหรืออะไรที่มัน
เออ ยิ่งสภาพหนักก็เขาก็จะแบบว่าเขาเรียกอะไรผ่าน
ก็เจ็บนะ <laughs> เอาไม่เจ็บไม่เจ็บ
ผ่านสมรภูมิมาเยอะราคาก็จะสูงนิดนึง
ครับผม ก็ตามสภาพไปนะ
มาใช่จ้ะทุกอย่างขึ้นอยู่กับสภาพหมด
เราก็แต่ว่าเจ็บและจบ
ใช่เจ็บแล้วจบ
นี่จากคนมีประสบการณ์
ใช่ครับทุกคนครับ
นะพี่ ทุกคนนะก็ครับ
เหมือนกันค่ะเหมือนเต็นท์ก็เหมือนกันเราก็
ทุกคน
นะ
เจ็บแล้วจบเหมือนกัน
ใช่ครับ
ว้าว ดูฟังดูไม่ดีนะแต่ก็เป็นความปรารถนาดีที่
ใช่
ใช่ครับ
ให้กัน
ค่ะใช่
นะ
เลี่ยง
ใช่ใช่
พี่โรจน์นะต้องอย่างนั้น
ไม่ได้ครับ ครับ
ก็ไป พิจารณากันเองนะครับทำเรื่องกันเองนะแต่ละคนนะทำเรื่องต่างกันนะ
ใช่
ครับ
พี่ต้นนะ
ครับ
มีเรื่องราวต่างกันไป
ทำเรื่องยากไหมเรา ทำเรื่องยากไหมครับเรา
ไม่ยากครับ
<laughs> ไม่ยาก
ไม่ยากครับมีตังค์เท่านั้นอะไปตลอด <chuckles>
เห็นไหมเห็นนะ
ตลอดใช่ไหม
ราคามาไม่เต็มตลอด
ใช่ครับ
<laughs> ราคาถูกกว่าคนอื่นนะ
ใช่ครับ
โอเคได้ขอบคุณมากพี่รถขอบคุณมากขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่เปิดโลกสำหรับ Rare Camping นะครับแล้วก็กลุ่มพี่ๆทุกท่านใจดีมากครับน่ารักถึงฝนจะฉ่ำฝนจะมาเรียก ความชื้นอาจจะเป็นช่วงฤดูกาลปลายฝนและอาจจะเข้าสู่ช่วงต้นหนาวนะฮะก็รับรู้ถึงบรรยากาศกันได้นะครับแล้วก็ ต้องขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันพูดคุยแนะนำให้ละเอียดกันไปนะครับท้ายนี้ต้องขอบคุณเลยครับเสาแขวนตะเกียง by โคโค่แคมปิ้งนะครับก็เป็นแบรนด์น้องเล็กๆนะครับแบรนด์น่ารักน่ารักของนัทที่แบบทำเสาตะเกียงเสิร์ฟ camping camper อย่างเราตลอดมาก็เข้าไปดูได้ในเพจที่ให้ไว้แล้ว ก็ฝากอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำคัญมากครับสำหรับ camper camping อย่างเราก็เพจ Campster เนี่ย Campster ของเราเนี่ยครับก็เราก็จะผลิตเสื้อเวทเข้ามานะครับเสื้อเวทออกมาประมาณอย่างเงี้ยนะฮะให้สวมใส่กันไปเวลาไปออกแคมป์ใส่นู่นใส่นี่ใส่อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยใส่ไฟใส่อะไรเงี้ยแล้วก็แขวนในรถก็อุปกรณ์เนี่ยสบายมากเลยก็จะเป็นหมวกออกแบบวินเทจหน่อยอะไรเงี้ยสีสันก็มีให้เลือกกันหลากหลายสีหลากหลายสไตล์นะครับหลากหลายสีแน่นอนนะครับก็แล้วแต่ชอบกันครับก็ฝากด้วยนะครับเข้ามาอุดหนุนเราได้นะครับทางเพจของเรานะครับ Campster นะครับก็มีเบอร์โทรมีอะไรอยากจะสอบถามอะไรได้เลยก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนการเดินทางของเรา สามารถสนับสนุนได้ครับทุกท่านเป็นการเดินทางของเรานะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับแคมป์ไควะนะครับแล้วก็ รวมถึงกลุ่ม พี่ๆนะครับ FC Coleman Thailand นะครับที่อนุญาตให้เราเข้ามาทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้เรื่องตะเกียงเรื่องราวของตะเกียงโคแมนกันไปนะครับขอบคุณมากนะครับฝากติดตามรายการด้วยครับเจอกันทุกวัน เสาร์นะครับ 10 นาฬิกานะครับทาง MVTV Channel MVTV Channel นะครับแล้วก็ติดตามสดไม่ทันดูผ่านแอปไม่ทันก็กลับมาดู ย้อนหลังกับผ่านทางเพจของเรา Campster นะครับได้นะครับแล้วก็จะมี Rare Camping ให้ได้ติดตามกันวันนี้หมดเวลาแล้วครับแล้วก็ เดินทางแคมปิ้งอย่างมีความสุขนะครับหากาแฟดื่มมีความสุขกันไปนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ
วันนี้อยู่100กว่าท่านครับ
วันนี้นะแต่ว่าปกตินะครับถ้าเพราะว่าในเพจในอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มีสมาชิกอยู่เท่าไหร่ครับ
อยู่ 4,000 กว่าคนครับ
4,000 กว่าคนส่วนใหญ่กลุ่มนี้คือกลุ่มที่รักชอบ
1,700ครับ ในตะเกียง
ตะเกียงโคแมน
โคแมนระดับเริ่มต้นไปถึงกลางๆครับ
เริ่มต้นกลางๆนะ
ใช่ครับ
มันจะมีระดับสูงกว่านี้นะฮะ
มีครับปีลึกครับลงไปครับ
ปีลึก
ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากจุดนะเราก็อยากจุดชอบ
จะได้ถ่ายรูปสวยๆ
ใช่ใช่ เอาตามเท่าที่ได้นะหนอมันเจอผลอยู่
เพราะมันหายากกว่าตัว บางรุ่นนะ
<laughs> เข้าใจเลยเหรอ วันนี้เต็นท์ก็จะค้ากันไปแล้วแต่เป็นไลฟ์สไตล์ไปแต่ว่าถ้าพูดถึงหน้าบ้านเกือบทุกบ้านต้องมีตะเกียง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเป็นโคแมน
เป็นอุปกรณ์สำคัญนะ
คนหนึ่งผมว่าไม่ต่ำกว่า2กับ3
ใช่ครับพี่
โดยเฉลี่ยสักเท่าไหร่คนละเท่าไหร่ได้ครับ
อย่างน้อยๆ 4ดวงครับ
กี่ดวงได้ 4ดวง
4ดวง
รุ่นไหนที่แบบน่าจะเป็น standard ที่สุดต้องมี
ตัว 200A ครับ
2 2A 200นะ
พวกเชอร์รี่เบอร์กันดี้อะไรพวกนี้ครับ
ครับผม อ๋อ ก็ต้องมี
ยอดฮิตเลย
ยอดฮิตนะครับ ออกมากี่รุ่นอะไรพี่เป็นขา
ก็จะมี option ก็จะมีตัวนี้จะเป็นตัววงกลมแล้วก็จะมีครึ่งวงกลม
ครับผม ครึ่งวงกลมเฮ้ย
ครึ่งวงกลมตัวนี้เป็นครึ่งวงกลม
ครับผมครับ
แล้วก็จะมีรุ่นที่แขวนแสงจันทร์
ครับผม อ๋อ
รุ่นนั้นจะเป็นแสงจันทร์ แสงจันทร์จะใหญ่กว่า
ครับอันนี้คือรับน้ำหนักได้
ได้เยอะฮะ
ใช่แล้วก็หนักด้วย
ไม่หนักฮะน้ำหนัก
<laughs> ไม่หนักพี่
พอประมาณครับ
ที่เสาก็ประมาณอันนี้โล2 โลอันนี้ประมาณ
อ๋อเหรอพี่อ๋อ
9 ขีด
พอกางเต็นท์มาก่อนแล้วก็เริ่มมันต้องมีละ
<laughs> มันต้องมี
ตะเกียงเราต้องใช้ละ
คนแคมป์ก็ต้องมีตะเกียงครับพี่
นะครับพอเริ่มศึกษา
ครับผม
ก็เริ่มเก็บมาเรื่อยๆครับ
เก็บมาเรื่อยนะตอนนี้กี่ตัวพี่
14ครับ
14
นะ
โอ้นี่มันถ้าเหมือนเราเดินพิพิธภัณฑ์
ใช่ครับ เสีย ใช่ครับ
ยังไงนะพี่ต้นแบบอารมณ์ไหนเดินดูโอ้โห
แล้วก็โอ้โหเห็นแล้ว
เห็นไหมดูดิ
เกิดกิเลสทันทีครับ
แต่ละตัวคืออันนี้คือถ้ามองบนภาพถ่าย มันคือความสวยความอิ่มความ
ใช่ครับมันเป็นเสน่ห์
นะพี่ต้นช่วย อธิบายหน่อยบอก
มันเป็นเสน่ห์ของมันครับ
เนอะดูดิ
รูปทรงเหมือนกันต่างปีต่างสีต่างแบบ
รูปทรงเหมือนกัน นะครับพี่โอ้โหอันนี้ครบเลยไหมพี่เกครบเลยไหมสี
ใช่ให้เราได้เลือก ใช่ครับครบครับ
นะโอ้โห
สวย
ฟ้าแดงดำ นะพี่
โป๊ะถูกโป๊ะแพงมีทุกอย่างครับ
เนาะโอ้ นะพวกนี้
มันเป็นของที่น่าสะสมครับ
ครับผมนะ
ใช่ครับ
ก็เป็นของน่าสะสมก็แล้วก็ข้อดีคือเอามาใช้ให้ได้จริง
ใช่ครับใช้ได้จริงด้วย
ใช้ มันดูกับเราแหละ
ใช่ครับ
นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีกันไป